ผัดซีอิ๊วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ซีอิ๊วกุ้ง นี่ผัดซีอิ๊วไก่ โอ้ จานนี้ เยี่ย fertig Mein Schatz,
Ja, essen.
was hast du heute?
ผัดซีอิ๊ว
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 ผัดซีอิ๊วไก่
อืมอร่อย
แซ่บปะ
อืม
มันมีอะไรบ้าง ก็มีผัดซีอิ๊วทำเอง ร้อนไหม
อืม
เก็ดนะ
อืม
แล้วก็มีอะไรน้ำ น้ำอะไร
ชาดำเย็น
ชาดำเย็น
ไม่รู้ผัดซีอิ๊วกุ้ง
ผัดซีอิ๊วกุ้ง มาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆน้ำกันจ้า แอนดี้เราประถาแล้ว เราหิวแล้ว
อืม
หิวใช่ไหม อืมเอามะนาว เอามะนาวใส่นี่ ของคุณ Boonlert กินชามะนาวนะคะ Willst du auch?
Ein bisschen, ganz bisschen.
โอ้
Gut, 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 gut.
ไปแล้วเฮ็ดเองได้นี่ชาบักนาวนี่ ชาเนี่ย ชาดำเย็นแอนดี้อยากกิน ทำเมียทำให้ได้เบิดแม่นบ่ฮะ
Hm?
เมียทำได้ทุกอย่างใช่ไหม
Ja.
นะชัด
Ja, kannst du alles selber kochen. Sehr gut.
ตั้งกระเชิญคุณเอาไปติดไหมชัด
Mhm. Danke. Jetzt essen.
เนี่ย ก่อนอื่นเราต้องดื่มน้ำก่อนนะจ๊ะ ส่งไว้แต่เมื่อคืนพี่น้องเอ้ยซ่า อืม อร่อยนะ
Mhm.
อยากกิน ขอร้อง ทำชาดำเย็นให้หน่อยปะนะ แซ่บ เยอะๆไหมอ่ะ
Mhm.
บักพริก บักพริกเฮ็ดไว้ บักพริกเฮ็ดไว้แต่มื้อวาน <laughs> นี่แหละจ้าเวลาเฮาอยากเฮาก็กินได้เนาะ มันสุดยอดตรงนี้แหละนะจ๊ะ แล้วเราก็เอานิดเดียว เพราะว่าเราเป็นคนไม่กินเผ็ด จะเอาด้วยเหรอ
Mhm.
เอาหน่อยเดียวอย่างเผ็ดพี่น้อง พริกก๋วยเตี๋ยวแต่มาใส่ผัดซีอิ๊วมันจะคือบ่ เอาบ่ลองบ่รู้เด้ อืม คือหลายแท้เฒ่า เฮ็ดเองจมเองในบาดนี่ ป๊าดคือหลายแต่คือสิกินเบิด คิดอยากอะนะ อื้อหือ จริงๆมันให้มะนาวใส่นี่ จริงๆอ่ะ อืม แซ่บนะ
Mhm.
บ่ฮู้เด้ออันนั้น อู้ เปิดร้านได้เลย อืม ลองเอามะนาวใส่ จริงๆเขาต้องใส่มะนาวจ้ะ ไอ้นี่มันมาใส่มะนาว อู้ You can try with me. ต่อ another taste. ใส่มะนาวด้วยกัน เนี่ย อู้พี่น้องใส่บักพริกน้อยเดียวเผ็ดมาก ป๊าดปลายสอนนะนี่ เขาเจ้าเฮ็ดหลายๆใส่หลายๆคือกินไหลแล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ อืม What is better?
Ohne.
โอ้น่ะ
Mhm.
อืมแซ่บ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ บ๊ายบาย